รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เราทั้งสองคนนะครับจะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ เป็นรายการที่จะมาสอนให้ทุกคนนั้นเป็น
ครับ
video creator โอ้โห
ใช่ครับผม อ่า
นี่คือ skill หนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆสำหรับทุกๆอาชีพในปีพศนี้เลยนะครับนะ
ใช่ครับ แล้วก็ในปีพศหน้าก็อาจจะจำเป็นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้ว่าวิดีโอสำคัญ
ครับ ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือเลือกอุปกรณ์ยังไง
โอ้โห
มาดูรายการเราแล้วน่าจะรู้เพิ่มขึ้นครับ
ใช่ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับพี่ออส
เหรอ
บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเขาทำอาชีพนี้อยู่ แล้ววิดีโอมันจะไปช่วยอาชีพเขาได้ยังไง
อืม เออ ใช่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 
อ่าสมมติ สมมติผมเป็นช่างซ่อมรถยนต์ อ่ะพี่ออส
ครับ ครับ
ลองยกตัวอย่างดูว่าวิดีโอจะช่วยให้ช่างซ่อมรถยนต์อย่างผมเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
ครับ
หรือมีลูกค้าเยอะขึ้นได้ยังไง
แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นพี่เอ่อเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะพี่หลามนะ
ฮะ ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าคุณทำคลิปออกมา แล้วก็โพสต์ลง YouTube ว่าคุณเนี่ยเทคนิคการซ่อมรถเนี่ยมันอาการเนี้ยมันดูยังไง
ครับ ใช่
อาการเนี้ยซ่อมยังไงหรืออยากจะให้รถของเราเนี่ยเตี้ยลงมันต้องทำตรงไหน
โอ้โห โอ้โห
ถ้าหรือจะสูงขึ้นเพื่อ โฟร์ wheel จะต้องเลือกอะไรเนี่ยถ้าถ้าพี่ทำคลิปออกมาคนก็จะรู้แล้วว่าพี่มีความรู้เรื่องนี้
นี่ ฮะ โอ้โห
เป็นวิดีโอมันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่า
ส่วนเรื่องของการทำวิดีโอเนี่ยจริงๆแล้วรายละเอียดมันเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ซื้อกล้องมาแล้วก็มาตั้งแล้วก็ถ่ายกดถ่าย
อืม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ครับ
ถ้าคุณอยากจะ
นี่
success หรือทำออกมาให้มันได้คุณภาพจริงๆเนี่ยมันมี detail มันมีรายละเอียดมีอุปกรณ์
ครับ ใช่
ร่วมใช้งานด้วยกันเนี่ยมากมายจริง
ใช่ เราก็จะคัดคัดสิ่งที่คิดว่าเราเจ็บมาแล้ว
ๆฮะ
เราซื้อมาลองเล่นแล้ว
<laughs> แหมย้ำทุกตอนเลยว่าเจ็บ <laughs> กลัวคนไม่รู้
ใช่ แต่ว่า <laughs> เจ็บจริงๆนะพี่
เจ็บจริงๆอ๋อยังไม่หายเจ็บเลยจนป่านนี้แล้ว
นะครับก็ก็จะมาช่วยช่วยช่วยผมผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยขอบคุณเอ่อเวลาเราเองอะเวลาเราอยากจะหาซื้ออะไรเราไปดูคลิป
ฮ่าฮ่า ครับ
แล้วเราก็ได้ความรู้เราก็เออเราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อแบบไหนเล่นแบบไหนเนี่ยอย่างวันเนี้ย
ใช่ใช่ นี่ ทำไมฮะ
ตอนนี้จะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะวันนี้
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะเราพูดถึงอุปกรณ์เสริมในตอนที่หนึ่งก็คือพูดถึงเรื่องพวกขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยนะฮะตัวหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ
ใช่ อืม
ขาตั้งกล้อง ดี ซี Coupler ไว้ต่อไฟทำให้กล้องทำงานได้นานๆนะฮะ
แล้วก็ขาตั้งกล้องที่เป็นแบบไอตัวภาพนิ่ง
ครับ
แล้วก็ขาตั้งกล้องที่เป็นแบบวิดีโอ
อ่า
มันต่างกันยังไง
นะรับรู้กันไปแล้ว
ใช่
อุปกรณ์เสริมยังไม่หมดเพียงแค่นี้นี่คือตอนที่สองของอุปกรณ์เสริมนะนะฮะวันนี้เรามีตัวประหลาดๆตั้งอยู่ตรงนี้
อ่า
สองสาม ตัวนี่นะฮะเราจะเห็นว่าเรามีอุปกรณ์สองตัวนี้นะฮะนี่นะฮะอันนี้เนี่ยหน้าตาประหลาดๆนิดนึงนะฮะเหมือนอะไรสักอย่าง
ครับอ่า อืม อืม
ส่วนตัวนี้ก็มีติดตั้งกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็มีรูปทรงแปลกๆประหลาดเหมือนกัน
อันนี้
เรามาดูตัวนี้กันก่อนเลยนี่ฮะตัวนี้เรียกว่า
อ่า
Gimbal
อะไรนะ ขออีกที
Gimbal
อ่าครับ
ฝรั่งเรียก gimbal คนไทยเรียก
อ่า
gimbal คนจีนเรียกกิมบวย
Gimbal เรียก แมว <laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> นะฮะ
อ่าครับ
gimbal เนี่ยเป็นอุปกรณ์กันสั่น
อืม
โอ้โหถ้า
ช่วยให้ภาพที่เป็นภาพวิดีโอเนี่ย ช่วยให้ภาพมันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น
นุ่มนวลเลยฮะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าคราวที่แล้วพี่หลามเพิ่งพูดไปเองว่าตั้งกล้องนิ่งๆหาขาตั้งกล้องดีๆที่ตั้งกล้องนิ่งๆแล้วอยู่ดีๆเราจะเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลไปทำไม
นั่นสิ อ้าวเอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงกันนี่ใช่
งงกันละสินะฮะจริงๆแล้ว
เราก็งง
วิดีโอคือภาพและเสียงและวิดีโอไม่ใช่ภาพถ่ายไม่ใช่ภาพนิ่งที่มันจะต้องอยู่เฉยๆวิดีโอคือภาพที่มันเคลื่อนไหวได้
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นในการในองค์ประกอบของวิดีโอนะครับ
อืม
นอกจากมุมภาพที่เราตั้งทิ้งไว้นิ่งๆโดยขาตั้งกล้องดีๆของเราแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันยังมีมุมภาพแบบเคลื่อนไหวด้วย
อื
ซึ่งมุมภาพแบบเคลื่อนไหวเนี่ยไอตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันก็สามารถทำได้
ม ครับ อืม
อ่าอย่างที่เราเคยสอนไปแล้ว
ครับ
อะไรฮะแพนซ้ายแพนขวา
แพนคือหมุนซ้ายขวา
อ่าแพนซ้ายแพนขวาใช่ไหมฮะทิ้วขึ้นทิ้วลงอ่านะฮะอันนั้นก็คือสามารถทำได้แต่มันอยู่ในแกนเดียวเห็นไหมฮะคือกล้องอยู่กับที่
ครับ อาใช่ใช่ อ๋ออา
อยู่ในแกนเดียวอยู่ในตำแหน่งเดียวแล้วก็ทิ้วขึ้นทิ้วลงก็คือเชิดขึ้นเชิดลงหรือว่า
ครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาแค่นั้น
ได้แค่นั้น เออคือแต่ตัวกล้องเนี่ยตั้งอยู่กับที่ ถูกไหม
ใช่ครับ
อา ครับผม
มันยังมีภาพเคลื่อนไหวอีกชนิดหนึ่งครับ
ครับ
คือการเคลื่อนไหวไปทั้งกล้องเลย
อ๋อ ใช้กล้องเป็นตัวเคลื่อนไหว
อ่าเคลื่อนมูฟกล้องเลยเคลื่อนที่เลย
อา อืม
มันจะเหมือนกับเราอะสายตาเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปหาวัตถุนั้นได้
แทนสายตาเราได้ด้วยนะเป็นการเล่าเรื่องแบบนั้นอืม
มันแทนสายตาเลยใช่นะฮะมันก็จะทำให้เกิดมิติของภาพที่มีอีก อารมณ์หนึ่ง
อ๋อ มี มีความเคลื่อนไหว มี มี มีการเล่าเรื่องที่ต่อเนื่องมากขึ้น
ใช่
อา
นะฮะ gimbal มันมีที่มาที่ไปยังไงสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้เรียกว่า gimbal นะพี่ออส
เขาเรียกอะไรพี่
เขาเรียกว่า Steadicam
Steadicam
อ่า Steadicam หรืออุปกรณ์ที่ทำให้อ่ากล้องเนี่ยมัน stabilizer ได้
ก็คือมีความนิ่งอ่าตัวภาพไม่
อ่ารักษาสมดุลเนาะ stabilizer อ่านะเขาเรียกว่ารักษาสมดุลนะฮะ
รักษาสมดุลอ่าครับ ครับ
ซึ่งอุปกรณ์สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นหลักการแบบ mechanic ทำธรรมชาติ
ครับ
ก็คือกล้องมันมีความน้ำหนักใช่ไหมฮะตัวกล้องมันมีน้ำหนัก
ใช่ครับ
ถ้าเราจะรักษาสมดุลมันเราก็ต้องหาอะไรหนักๆมาถ่วง
ครับให้น้ำหนักที่ใกล้เคียงกับตัวกล้องหรือเท่ากันอืม
ใช่ฮะหนักบวกหนักเป็นเท่าไหร่ครับ
หนักหนัก
<laughs> จริงจริงโอ้โหผมผมไม่ชื่นชอบมุมภาพแบบเคลื่อนไหวมากคือคือผมเป็นพวกคนทำวิดีโอประเภทสายแบบว่าสายหวือหวา
อืม
สายหวือหวาสายแบบว่าภาพสวยตื่นเต้น
อ๋อ อ่าภาพมีความสนุกมีความเคลื่อนไหวอืม
ดูดี เออ ผมก็สนใจไอ้เรื่อง Steadicam Stabilizer มาก
ครับ
เคยไปซื้อมาหนึ่งนะฮะมีกล้องตัวนี้แรก ๆ เลยนะฮะกล้องจี
ครับ
เอส โฟร์ เนี่ยซื้อมาแรก ๆ
ครับ
ไปสมัยนั้นยังไม่มีแบบ gimbal นี่ไง
ครับ
มันก็จะเป็นเหล็กโค้งๆงี้ครับพี่ออสเป็นเหล็กโค้งๆแล้วข้างล่างก็มีตุ้มถ่วงดุลนั่นหนึ่ง
ครับ อ๋อ อ๋อเคยเห็นแบบนั้นอืม
อ่าแล้วตรงนี้ก็มีหัวบอลจอยที่แบบว่ากลิ้งไปกลิ้งมาได้ให้เราจับ แล้วไอ้เหล็กก็โค้งมาอย่างเงี้ยฮะ
อ่าครับ
นะฮะ
อ๋อแล้วก็เอากล้องไว้ข้างบน
กล้องกล้องหนักเท่าไหร่ครับ
กล้องประมาณสองโลเอ้ยประมาณเท่าไหร่
กล้องเราประมาณเกือบเกือบโลบวกเลนส์ด้วยโลนิดๆโลนิดๆไอ้ตุ้มถ่วงลงมาตรงนี้เนี่ยต้องประมาณสองโลครึ่ง
เกือบโลอ่า อ่าโลนิดนิด โล แล้วแขนเราต้องรับน้ำหนักประมาณ
เบ็ดเสร็จสี่โลครึ่ง
สี่โล
สี่โลครึ่งครับ เพื่อที่จะทำ balancer
อืมให้มันให้มันปรับสมดุลให้
ใช่
อ่า
แล้วเดินไปมันก็จะตรงเตงตรงเตงนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรควบคุมมันมันเป็นเป็นอิสระทุกแกนเลยเพียงแต่ว่ามันใช้แรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยคอยดึงเอาไว้
ครับ ครับ ช่วยให้ภาพมันไม่ไม่สั่นจนเกินไป
โอ้โหพี่ออสครับ
โอ้โหครับ
สองช็อต เดินสวยๆสองช็อต
ภาพออกมาสวยอย่างเนียน
สวยมากเลย
แขนเราเป็นไง
แขนล้าเลย ยกอะไรไม่ขึ้นเลยตักกินข้าวไม่ได้อะสองวัน
โอ้โห มันหนักจริงๆนะพี่
มันหนักมากปวดร้าวมาก ต้องใช้นักกล้ามมาเล่นเลย
อืม โอ้โหแต่เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปใช่ไหมครับพี่
นะฮะ ใช่ครับ
อืม
ยุคนั้นเนี่ยการจะรักษาสมดุลของกล้องเนี่ยมันทำได้ยากมาก
ครับ
ทุกวันนี้เหลือตัวเท่านี้ครับ
อืม
นี่น้ำหนักนะฮะประมาณสองโลครึ่ง เบากว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้โลนิดๆ
อืม
อันนี้ก็โลนิดๆ
อื
โลนิดๆบวกโลนิดๆเป็นสองโลนิดๆ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ม สองโลนิดนิด <laughs> ไม่ไม่ต้องเหนื่อยนะอ่าไม่หนักมากอืม
อ่า เพราะถามว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันเป็น gimbal แบบรุ่นใหม่อย่างนี้ได้ยังไง มันเกิดจากการพัฒนาครับ
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
ในยุคหนึ่งเนี่ยเราเราเริ่มมีเครื่องบินบังคับ อาร์ซี
โดรน
อาร์ ซีเครื่องบินบังคับ
อ๋ออาร์ซีก่อนอ่า
ยังยังไม่เป็นโดรนนะตอนนั้นยังเป็นเครื่องบินบังคับ
ครับ
เป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับ
อ่าเคยเห็นเคยเล่นอยู่ครับ
วิทยุ ก็เริ่มมีคนคิดที่ว่าจะใส่กล้องเข้าไป เพื่อถ่ายภาพมุมสูง
เอา เอากล้องใส่เข้าไปในเครื่องบินบังคับ
อ่าเอากล้องตัวเล็กๆอ่ะพวกกล้อง ซี ซี ดี ตัวเล็กๆ
อ่าอ่า
เป็นแผงวงจรเล็กๆเอาไปห้อยใต้เครื่อง
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็รักษาสม
อืม
แล้วก็บินขึ้นไปติดใต้กล้อง
แต่พอติดเข้าไปเฉยๆเนี่ยเครื่องบินพวกนี้มันจะสั่น ถูกไหมกล้องมันก็เลยสั่น
ใช่
นี่คือแบบ original เลยภาพมันจะสั่นๆอีก้อ่านะ
โอ แบบว่าโลกสั่นสะเทือนมากนะฮะเขาก็เลยแบบว่าคิดวิธีการ
ครับผมอ่า อืม
เอ๊ะ เราจะรักษาสมดุลมันได้ยังไง
ไม่ให้มันสั่นจนเกินไป
กล้องมันตัวเล็กๆ น้ำหนักไม่มากเลยนะ เขาก็คิดว่า
อืม
เอ๊ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็ต้องเล็กด้วย มีขนาดเล็ก
ครับ
เขาก็เลยมีการคิดค้น เอามอเตอร์
อืม
ไปรักษาสมดุล
อืมใช้มอเตอร์ชดเชย
อ่า
ชดเชยมุมที่มันสั่นอยู่
ถ้ามันสั่นไปทางซ้าย
มอเตอร์หมุนเป็น
เราก็เอามอเตอร์แก้มาทางขวา
อ่า
มันลงเราก็เอามอเตอร์แก้ขึ้นบนมันขึ้นมันเงยขึ้นเราก็มอเตอร์แก้ลง
อ่า อ่าอ่าอันนี้คือมอเตอร์สองแกน
อ่า
สองแกนแล้วสามแกน
จะกี่แกนก็ได้
จะกี่แกนมันก็จะชดเชยสิ่งที่ขาดหายไป
ใช่
มันจะช่วยชดเชยให้อ๋อ
มอเตอร์ที่จะทำงานได้เร็วขนาดชดเชยนั้นเนี่ยต้องเป็นมอเตอร์ที่มีความเร็วสูงมากๆเขาเรียกมอเตอร์
ครับ อืม
brushless
อ๋อเหรอ
อ่า brushless motor นะครับพวกนี้แหละมีความเร็วสูงมากมี
ครับ
torque สูงมากสามารถบิดไปตำแหน่งที่เราต้องการหรือหมุนในรอบที่เราต้องการได้ในเวลารวดเร็ว
แล้วตอบสนองอย่างเร็วมาก
ใช่
ซึ่งไอ้มอเตอร์พวกเนี้ยมันก็มันต้องปุ๊บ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 หมุนเร็วมากอะ
อ่า ทันที
ใช่อ๋อ
นะฮะ แล้วควบคุมด้วยอะไรรู้ไหมฮะ
อะไรครับ
ควบคุมด้วยเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า gyroscope
Gyroscope เอ๊ะเหมือนเคยได้ยิน
อ่า อะไรฮะ
ในโทรศัพท์มือถือหรือเปล่าที่ที่ที่เขาใช้เวลา
มีมี เวลาเราเล่นเกมใช่ไหมเล่นเกมแล้วเอียงเอียง
อ่าเวลาเล่นเล่นเกมแล้วอ่าอันเนี้ยเขาเรียก gyro ตัวเดียวกันป่ะ
อ่า gyro
ตัวเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แต่แต่ถ้าอยู่ในเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะเป็น
อ่า
gyrolescope
แต่
ไอ้ gyroscope เนี่ยมันจะคอยควบคุมมอเตอร์
อืม
brushless ใน gimbal
อ๋อมันเป็นตัวสั่ง
ครับ
ตัวตัวมันเป็นเซ็นเซอร์ที่คอยรับรู้ว่ากล้องของเราเนี่ยก้มหรือเงยแค่ไหน
สมมติกล้องเราเอียงเราเราตั้ง
อ่า
gyroscope ไว้ว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแนวนอน
อืม
พอกล้องเราเอียงปุ๊บมันก็จะบิดกลับขึ้นมาฟึบอ่า
มันจะรู้ว่าเอียงแต่มันจะสั่งให้มอเตอร์ตัว
ใช่ สั่งมอเตอร์ให้หมุนกลับ
มันจะสามารถสั่งให้มอเตอร์ตัวไหนหมุนกลับในปริมาณเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ตัว gyro ตัวเนี้ยเป็นตัวสั่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วมันตอบสนองแบบทันทีทันควัน
อืม
มันจึงทำให้เกิดอาการแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูนะฮะ
อ่าครับ
ผมจะถือกล้องตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วผมจะโยกให้คุณผู้ชมดูนะครับผมโยกไปทางซ้ายเห็นไหมครับกล้องไม่ไป
อืม อืมอืม
ผมเอียงมาทางทางนี้ไม่ไป
อ่า
เห็นไหมฮะ
กล้องมันนิ่งเลย
ผมก้มลงไม่ไป
อืม
ผมเชิดขึ้นไม่ไปเพราะอะไรครับมอเตอร์ทั้งสามแกนเนี่ยเขาทำงานอยู่
มอเตอร์มันอยู่ตรงไหนบ้างอะพี่
นะฮะมอเตอร์อยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง
อ่าตัวนี้ตัวที่หนึ่งคือหมุนหมุนอย่างใช่ไหม
หนึ่งครับ อ่า อ่าผมบิดด้านหลังให้ดูนะครับอันนี้มอเตอร์ตัวที่หนึ่งเอาไว้ช่วยในแกน
อ่า
pan นะฮะแกนแนวนอนทั้งหมด
อ่าหมุนโอเค
นะฮะอันนี้เขาเรียก roll rolling
rolling
rolling ก็คือซ้ายขวานะฮะ
อืม
มอเตอร์ตัวที่สองอยู่นี่ครับ
อ๋อตัวตัวนี้คือ
อ่าตัวนี้คือ yaw นะฮะ Y A W yaw yaw คือซ้ายขวา
ยอ อ่า อ๋อ
อ่าซ้ายขวาเวลาเราแก้อย่างนี้ปุ๊บมอเตอร์ตรงนี้จะทำงานทันทีเห็นไหมฮะ
อ๋อก็คือตัวนี้จะทำ อ๋ออ่ะ
มันทำงานแบบ real time เลยนะทันทีที่เราโยกปุ๊บมันหมุนเลยอ่ะมันดัดตามเลยเพื่อรักษาให้กล้องอยู่ในแนวระนาบเอาไว้
อืม อืม อยู่นิ่ง อ่าอ่ายอ
นะฮะตัวที่สามคือ pitch ครับ
พิช
pitch อยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ่า pitch อยู่นี่พอเราบิดปุ๊บเนี่ยเราบิดปุ๊บเนี่ยมอเตอร์ทำงานทันที
โอ้
อ่าเป็นไง
เออ
เนี่ย gyroscope กับมอเตอร์ brushless
มาทำงานร่วมกัน
ทำงานอยู่พร้อมกัน
อืม
นี่เราสามารถสั่งได้ด้วยเพราะมอเตอร์มันก็หมุนได้อะ
อ่ะ อ๋อ
เราจะสั่งให้กล้องไปทางไหนมันก็ไปได้อะเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่า หมุนซ้ายหมุนขวา
เนี่ยเราสั่งด้วยจอยสติ๊กเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เออเห็นไหม
เออ นะ
เนี่ย
อ๋อ มันไม่ใช่แค่นิ่งอย่างเดียว ตัวมันก็ control ตัวกล้องได้ด้วย
มันสั่งได้ด้วย
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่รักษาสมดุลอย่างเดียว
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
มันทำให้เราสามารถควบคุมกล้องระยะไกลได้
ระยะไกล
บนโดรนไง
อ๋อ บนโดรนอืม
อ่า
อืมเออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมอยากได้อันเนี้ยมาใส่ตอนนั้นใช้โทรศัพท์มือถือ
อ๋อ ครับ
อยากได้อันเนี้ยมาใส่กล้องมือถือได้ไหม
เออ เออ น่าสนใจ อันนี้คือเขาออกแบบมาสำหรับกล้องโดยปกติหรือว่ากล้องติดโดรนอ่า
ใช่สำหรับกล้องตัวเล็กๆอยู่ในโดรนมอเตอร์เล็กๆผ่านไปปีหนึ่งอะความต้องการผมอะ
ใช่ครับ ครับ
ถึงจะมีฝรั่งทำ ทำเป็นแบบใส่มือถือทุกวันนี้จะมี
อืม
gimbal แบบสำหรับใส่มือถือนะขออภัยวันนี้ไม่ได้เอามานะครับลืม
ครับ ครับ
นะ gimbal สำหรับใส่มือถือ
ครับ
นั่นแหละ
ก็ทำงานหลักการเดียวกัน
ผมซื้อเป็นคนแรกๆในประเทศไทยเลย
เอาอย่างนั้นเหรอ
คนยังไม่รู้จักเลย
อืมใช่
แล้วผมถือเดินถ่ายมานี่โอ้โหเพื่อนนี่ตกใจฉี่ราดเลย
ขนาดนั้น
ทำไมภาพมันนิ่งขนาดนั้น
โอ้โห นิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุยแล้วไม่อยากจะคุยด้วยว่าซื้อมาตัวแรกเนี่ยแพงมาก
เออ <laughs> อันนั้นอันนั้นอย่าคุยเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่รู้ไหม สองหมื่นกว่าบาท
เหรอ
Gimbal มือถืออ่ะ
Gimbal มือถือตัวสองหมื่นกว่าบาท
อันละสองหมื่นกว่าบาท
อือหือ นั่นคือกี่ปีที่แล้วพี่
เมื่อประมาณโอ้โหเกือบเกือบสิบเกือบสิบจนกระทั่งทุกวันนี้เขาพัฒนาขึ้นมามันมอเตอร์ใหญ่ๆแล้วก็เอาไว้ใส่กับกล้องอย่าง
สิบ เกือบสิบปีอืม
ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้องอย่างนี้ได้
สำหรับท่านผู้ชมเองเนี่ยก็อาจจะลองหาดูคำว่า Gimbal
ครับ
ลองถ้าเกิดเริ่มจากโทรศัพท์มือถือ
ใช่แล้วครับ
ก็ลองเอาโทรศัพท์มือถือเราเอาชื่อรุ่นไปแล้วลอง search search ไอ้ Gimbal ที่จะใช้กับรุ่นของเรา
ใช่ ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่ Gimbal มือถือมันใช้กับโทรศัพท์ได้แทบทุกรุ่นอยู่แล้วใช่ไหม
คือทุกวันนี้ gimbal มีหลายขนาด
อ๋อเหรอ
มีมีให้เลือกเลยตั้งแต่คือสมัยก่อนมันจะมีตัวเล็กๆสั้นๆเอาไว้ใช้กับพวกกล้อง
อืม
Action Cam
อ่าพวก GoPro อะไรพวกเนี้ย
อ่าจนตอนหลัง Action Cam มันกันสั่นดีจนไม่ต้องละไม่ต้องใช้ละใช่ไหมฮะเขาก็เลิกทำไป
อ่า ครับ อืม อืม
ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็เป็นสำหรับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็เป็นแบบตัวโตขึ้นมานิดนึงไว้ใส่พวกกล้อง compact
ครับ
กล้อง mirrorless ตัวเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นขนาดกลางอันนี้ตัวนี้ถือเป็นขนาดกลางเอาไว้ใส่กับกล้อง
ครับ อืม อืม
mirrorless ขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็มีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกนะเอาไว้ใส่พวกแบบกล้อง
อืม ครับ
cinema เลยกล้องแบบถ่ายหนัง
กล้องใหญ่ๆเลย
ดี เอส แอล อาร์ เลนส์เคืองๆอะไรเงี้ยใส่เข้าไปได้เลย
อ๋อโหคำว่าเขื่องๆนี่ผมไม่ได้ยินมานานเลยนะพี่
<laughs> ทำไม
เป็นคำที่แบบว่านานมันเหลือเกินนะพี่
มันไม่ค่อยมีคนพูดหรือไงครับ
<laughs> เล่นเคืองๆโอเค
<laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะ
เออก็แล้วแต่แต่ว่าท่านผู้ชมถ้าเป็นมือสมัครเล่นอย่างที่ดูรายการเราเนี้ยก็อาจจะลองดูว่าเราจะใช้กล้องตัวไหนแล้วก็หาเลือกซื้อตัว
ครับ อ่า
Gimbal ที่เหมาะกับขนาดของกล้องหรือมือถือของเรา
ยังไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้รู้ก่อนว่าถ้าจะทำภาพเคลื่อนไหวเนี่ยต้องใช้แบบนี้เพราะว่าเวลาเราจะถ่ายภาพเคลื่อนไหวเราจะเคลื่อนที่นะฮะเราจะเดินถือไปเนี่ย
ยืมพี่หลามก่อน อืม อ่า อืม
ถ้าเราเดินถือไปอย่างเงี้ยมันจะนิ่งมากนะฮะภาพมันจะนิ่งมาก
อืม อืมแต่เราจะปวดหลังมาก
ไม่เป็นไรอันนี้มันไม่หนักมากแล้ว
อ๋อ เอาไม่หนักแล้วใช่ไหม
<laughs> มันมันช่วยได้แล้ว
ครับ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถทำแบบนี้
ได้
ในการทำภาพเคลื่อนไหวแต่คุณจะใช้กล้องแบบไหนและจะต้องใช้ตัวไหน
อืม
เดี๋ยวตอนที่คุณจะไปซื้อหรือว่าตอนที่เราสอนเรื่องภาพเคลื่อนไหวอ่ะ
เดี๋ยวจะรู้อ่าจะรู้อีกทีก็ได้นะครับ
คุณค่อยดูอีกทีหนึ่งก็ได้ อ่า
อันนี้คือ
ใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะมีน้ำหนักบอกอยู่แล้วว่า ขนาดนี้รับกล้องได้
หนักเท่าไหร่
หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลอะไรเงี้ยไม่เกินนี้อ่าถ้าเรากล้องเราเท่านี้เราก็ต้องใช้ขนาดเดียวกัน
อื ม หรือบางครั้งผมเห็นนะ หลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์
ครับ
Content Creator หลาย ๆ คนใช้มือถือมันไม่ใช่แค่มือถือนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
อาจจะมีการต่อไมค์ด้วย
โอ้โห
อาจจะมีการต่อไฟเพิ่มเพราะฉะนั้น
โอ้โห
gimbal จะรับน้ำหนักทั้งหมดแหละก็ต้องคำนวณเรื่องน้ำหนักไว้ด้วยเผื่อไว้ตั้ง่แต่แรก
ใช
ไมค์จะใช้ไมค์สำหรับสองคน
อ่า
หรือไมค์คนเดียวไมค์ลอยไมค์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
บางคนเนี่ยใช้ติดพ่วงๆกันไปหมดเลย ซึ่ง gimbal ก็จะต้องรับน้ำต้องคำนวณน้ำหนักทั้งหมดแล้วก็ถ่วงไว้ก่อน
ครับผม นี่ ใช่แล้วครับ
นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการกันสั่นทำให้ภาพมัน smooth และภาพสวยยิ่งขึ้น
ใช่แล้วครับ
ครับผม
นะนะฮะได้เวลาที่เราจะไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราแล้วครับพี่ออสครับ
อ่า ครับครับผม
อ่า
อ่า
นี่คือสกู๊ปแค่คลิกชีวิตก็ง่ายไปชมครับ
สวัสดีค่ะ ซีมค่ะ อุสมาดารามันจาก Channel เด็กไทยไกลบ้านค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ทำความรู้จักกับตัวตนของเจ้าของ Channel เด็กไทยไกลบ้านไปแล้ว สัปดาห์นี้จะพาไปเจาะลึกกับเรื่องราวของการทำคอนเทนต์ Channel YouTube กันให้มากขึ้นครับ
สำหรับตัวซิมเนี่ยไม่ได้ทำตัว YouTube หรือว่า Facebook เป็นงานหลักเนาะเราเป็น Content Creator ที่ทำเป็นงานอดิเรก แน่นอนว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของเวลานะคะ เพราะว่าซิมทั้งคิดคอนเทนต์เองถ่ายเองตัดต่อเองลงเองทุกอย่างเลย คือแบบทำตั้งแต่ pre production จนถึง post production ด้วยตัวเองหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำวิดีโอหนึ่งคลิปอะค่ะมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะทำให้ในระยะหลังเนี่ยเราก็ลองคิดดูแล้วว่าเออเทรนด์การเสพสื่อโซเชียลมีเดียของคนในสมัยนี้เป็นยังไง แล้วก็รวมถึงคนดูเราอะค่ะก็โตขึ้นด้วย หลังๆนี้ก็เลยลอง experiment ลองทำเป็นพอดแคสต์ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้เวลาน้อยลงเนาะ ส่วนตัวซิมคิดว่ายูทูบเบอร์แบบทุกๆคนน่ะ น่าจะต้องเคยเจอ hate comments หรือว่าหรือแม้แต่การทำ Facebook นะคะ ของซิมเนี่ยจะมีกรณีที่ มุมมองในการใช้ชีวิตอาจจะไม่ตรงกัน หรือว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน แล้วก็มีการแบบมาคอมเมนต์แขวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ เออ เข้าใจว่าอะมันมีมันมี dynamic ของตรงนี้อยู่นะ เราก็พยายามที่จะแบบว่าเป็นกลางให้ได้มากที่สุด ในสิ่งที่เรามองว่ามันเป็น fact เราก็พูดในฐานะ fact อันไหนที่เป็นความคิดเห็นของเราในประสบการณ์ของเรา เราก็ต้องพูดชัดเจนว่าอันเนี้ยคือความคิดเห็นของเราประสบการณ์ของเรานะ จริงๆ เด็กไทยอะอยากพูดภาษาอังกฤษได้มากๆเลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่มันไม่เอื้อต่อการฝึกที่จะพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าทักษะการพูดเนี่ยมันจะต้องลองผิดลองถูกแล้วมีคนมาช่วย correct มันถึงจะพัฒนาไปได้อย่างก้าวกระโดด เราเป็นคนไทยที่พยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะ มันไม่แปลกอยู่แล้วที่เราจะมี accent ของภาษาแม่ติดมานะคะ ภาษาอังกฤษเราไม่ได้พูดเพื่อว่าให้มันแบบดูสวยดูแบบเป๊ะเหมือน native speakers อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าจริงๆ แล้วเราเข้าใจเป้าหมายของมันหรือเปล่าว่ามันคือการสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการจะพูด ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องถูกต้องไพเราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าพูดในสิ่งที่เราคิดออกมาให้ได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมี YouTube Channel นะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์เป็นของตัวเองเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าลองคิดดูว่ามันมีอะไรที่เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ในทุกๆวันน่ะ คือแบบทำไปเรื่อยๆได้ พูดถึงเรื่องนี้เรื่อยๆได้อย่างเงี้ยค่ะ เราเลือกสิ่งนั้นแหละเป็นคอนเทนต์ที่เราจะทำ อย่าคิดว่าการทำ YouTube มันคือเพื่อแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเราเริ่มแบบนั้นนะคะ เมื่อเราทำไปปั๊บแล้วมันไม่มีคนดูอะเราก็จะหยุดถูกไหม มันก็จะมีแบบไม่มีแรงที่จะทำต่อไป แต่ถ้าเราเริ่มจากจุดที่มันเป็นแก่นเป็นเหตุผลของเราที่จะทำสิ่งนี้จริงๆอะค่ะ ต่อให้ไม่มีคนดูเราก็จะไปหาทางให้มีคนดูให้ได้ เราก็จะไปแบบคอยดูว่า เอ้ย เขาอยากจะดูเรื่องอะไร มันคือมีกระแสอะไรในปัจจุบันที่เราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้แล้วผูกกับสิ่งที่เราเชื่อได้บ้าง น่าจะเป็นการคลิกอัปโหลดอะคลิกแบบโพสต์วิดีโอนี้ขึ้นไปอะเพราะว่ามันเป็นการปล่อยของ มันเป็นการที่แบบว่าบอกคนอื่นว่าเราทำอะไร เราเชื่ออะไร เรามีความรู้อะไรค่ะ
เป็นไงครับสกู๊ปน่าสนใจไหมฮะ
โอ้ดีมากๆเลยครับพี่
ครับผมและทั้งหมดนี้คือรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ดูรายการแล้วมีคำถามนะครับ ติดต่อเราเข้ามาสักนิดหนึ่งบอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงนะครับ ส่งมาได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ให้คุณเข้าไปชมคลิปรายการย้อนหลัง และรายการอื่นๆ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยสอบถามได้ทาง Facebook Page นะครับ อี ที วี Channel แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนที่ เจ็ด จะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์เสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้จะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่เรียกว่า Switcher เป็นตัวรวมกล้องกรณีที่คุณจะใช้ภาพจากกล้องหลาย ๆ ตัว มีแบบไหนยังไงบ้าง อีกอันหนึ่งก็คือกล่อง Capture ครับ Video Capture การแปลงสัญญาณภาพจากกล้องเข้าสู่คอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ตัดต่อหรือไลฟ์ก็ต้องใช้กล่องนี้ครับ และสุดท้ายในเมื่อเราถ่ายภาพมาแล้วเราต้องเห็นจอจอภาพเขาเรียกว่าจอมอนิเตอร์ครับว่ามีกี่แบบยังไงบ้าง เลือกซื้อยังไงไปชมกันครับ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่ารางสไลด์ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าราง dolly
ครับผม
นะครับ
อืม
หรือจะเรียกว่าอะไรอะ slider ก็ได้
เหรอ
อ่า
อ๋อหน้าที่ของมันหรือวัตถุประสงค์การใช้งานของมันเนี่ยเพื่ออะไรครับพี่
ครับ หน้าที่ของอุปกรณ์ตัวนี้คือใช้เคลื่อนกล้อง
อืม
ในแนวระนาบ สี่อันนี้นะฮะ
อืม
ไล่ไปนะฮะ อันนี้คือกล่องราคาถูก ราคากลางๆ ใช่ไหมฮะ อันนี้ราคาแพง
อืม ต่างกัน
ไล่ขึ้นมาจากถูกมาแพงเนี่ยถามว่ามันเป็นกล่องเหมือนกันทำหน้าที่เหมือนกันได้
อืม
แล้วทำไมถูกแพงต่างกันยังไง
ใช่
ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลของใครก็ได้ ข้อมูลของเราที่แชร์ออกไป ย่อมเสี่ยงที่จะโดนแอบอ้าง หรือขโมยความเป็นส่วนตัว หรือขโมยความเป็นตัวตนบนโลกออนไลน์ และอาจเป็นอันตรายต่อตัวเรามากกว่าที่เราคิด ดังนั้นเราต้องดูแลตัวเอง ป้องกันไม่ให้เกิดภัยเนื่องจากการแชร์ข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์